เย้ เราก็ได้กลับมา อีกครั้งแล้วนะสำหรับการ เล่น Roblox ในคอมนะมันจะมีรูปแบบนี้เฉยๆเราเล่นในคอมแบบคอมแท็บเล็ตไงเป็นแท็บเล็ต มันจะไฟมัน อู้ร้อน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  อันเนี้ยอุ้ยเครื่องคิดเลขนะ มันคือเครื่องคิดเลขนะกด 5อุ้ย อุ้ยกดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ5เอา59บวก 1 7 7 7ปึ้ง ปุ๊บอ่ะกดก่อน จิ๊บ ว้าว ว้าว แบตเธอหมดยังอ่ะชั่งน้ำหนัก ชั่งน้ำหนัก อัตรา ไปนะเราเล่นในคอมแท็บเล็ตปึ๊บอุ้ยอุ้ย กดจุดขอปิดรูหน่อย ปิดรูเนี้ย ตึ้งปิดละ แล้วไปอุ้ยอุ้ย ฉันไม่มีด้วย อุ้ยทำไมมันยาวเท่าไหร่ ปปิจูชิจุ ฉันไม่มีเว้ย อุ้ยใครเขียนอ่ะ อุ้ยเขียนผิดเขียนผิดลบก่อน เขียนผิดลบก่อนปึ้ง หนึ่ง ดูสิว่า Roblox เนี่ย อุ้ยอุ้ย คือว่า Roblox มันอะ อุ้ยเพื่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพื่อนเขียนอะไร อุ้ยอุ้ยเพื่อนเขียนแบบ ปึ้ง ว้าวเราเงินเยอะอันนี้โอเคมีสุดท้าย วิ่ง วิ่งเลย ในนี้มีอะไรไหม เรามีแครอทนะ ก็เลือกแครอทหน่อย เรามีว้าว เรามีครูสนะ คนใช่ฉันมีปืน เฮ้ยเฮ้ยปืน ขอเสือ อุ้ยหมดละ หมดละ เฮ้ยโอ้ยว้าว เฮ้ย เรามีน้ำโค้กนะ อุ้ยขอเลิกน้ำโค้กหน่อย กินยังไง กินยังไงอะ เรามีเมานะ ขอเลือกเมาหน่อย เรามีเมานะอุ้ย อะไรอะ อะไรอะ เรามีแครอท โอ้ โอ้ jingle bell jingle อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฉันเขียน เป็นนาทีสุดท้ายที่เราฉันจะอยู่ด้วยกันไปเลยเป็นนาทีสุดท้ายที่เธอกับฉันจะอยู่ด้วยกันเป็นนาทีสุดท้ายที่เธอกับฉันจะได้จากกัน เป็นนาทีสุดท้ายที่เธอกับฉันจะอยู่ด้วยกัน จอด ชิงกับเบลชิงอ้าว อะไร มันไม่ไหม้เลยว่ะ อาปะจะปะจะอาปะจะปะจะอาปะจะปะจะอ่ะอาโอ้ย ร้อนร้อนร้อน อุ้ยว้ายว้าย โอ้โห เราตายเราไม่ได้ว่าจะต้องตาย เราเล่นแมปอื่นกัน Boxing King เราเล่นแมป obby กัน แมป obby นี้ นี่ก็ดูแบบปกติเนาะ ใครเป็นมหาเป็นนี้แบบ ต่อไปเราก็จะเป็นแบบ e wait e wait e wait ก็จะไหม e wait รู้จัก e wait เปล่า e wait ให้มันอยู่ใน Roblox อะ แมป e wait อะ ชื่อไอดินอยู่ที่ห้องป.1/5 ให้เราขึ้นป.1เลยโอเคไหมเฮ้ เฮ้ โอเคไหม เอ๊ะโอ้ ปุ๊จุปิ๊จุปุ๊ปุ๊จะปะปิจิ ช่วยจับก่อนนะ ช่วยจับปุ๊บ จับก่อนจับก่อน กับ เวลาคนลงเวลาเราลงคลิปไป ไม่มีคนดูเลยมีแต่คนดู story ถ้าเป็นพี่แป้ง กูน อุ้ยโอ้ยชิค ไปเมื่อไหร่จะถึงจุดที่เขาแกล้งกัน จุดที่เขาแกล้งกันเนี่ย มันใช่ ตรงนั้นหรือเปล่า ใช่นะ เอ๊ะเหมือนใช่นะ จริงๆนะเหมือนใช่นะ ใครอาจเคยเล่นแบบนี้ก็บอกมีคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้นะ คือ เราอ่านภาษาไทยไม่เป็น อ่านได้แค่ชื่อ อันนี้ก็คือจุดแกล้ง มาเลยเป็นนาที เห็นไหมคนว้าย แกล้งเธอ เราเล่นแบบ ย้ายเซิร์ฟไหม เซิร์ฟนี้เขามีคนแกล้งกัน เขามีคนแกล้งกันเขามีคนแกล้งกันเขามีคนแกล้งกัน ไม่รู้ว่าคนนี้เขาแกล้งกันไหม อันเนี้ยเขาแกล้งกันไหมเขากด เป็นนาทีจู ปุ๊บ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 จุ๊บปุ๊บก่อนนะ อึ๊บเอียเป็นอันนี้คือเซิร์ฟใหม่ อยู่เซิร์ฟใหม่ ฉันเอ้า เป็นนาที เรามาเล่นแบบอีเวนกัน ผู้ชายอาซาเกะอาจุ พิมพ์ไปเลยว่า e v sponsor E V A D E ไป เราจะดูกันเป็นนาที เรามาเล่นเกี่ยวกับแมปยอกัน ปุ๊บ ปุ๊บดืดดืดดืด ดืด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  ดืดดืด เรามา search หา map obby แล้วก็ map evade จะชี้ว่า evade เนี่ยเราได้ซื้ออะไรมาบ้าง อะไรดงอะไรเราใจดึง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 ดูสิว่าเงินเราเท่านี้ มาซื้ออะไรกันได้ จูดียู อันนี้อยากได้อ่ะมันหมด มันหมด อึบออกอึบออก ปุ๊บไปสิบิงชิแซดบิงโอ ว้าวว้าวว้าวขอใช้มุมกล้องนี้ ขออนุญาตใช้มุมกล้องนี้ ปุ๊บบึ้งตึงตึง แข่งขันคืออีเวทกระโดดออบบี้ มาดิ เราวิ่งได้ใช่ไหม ออบบี้อีเวทเลย ออบบี้อีเวท เราวิ่งได้ก็วิ่งไปนี้ ชนชนชน เขาต้องแบบขยักหน้าแบบนี้ด้วยแบบเนี้ย ทำแบบนี้ใครทำแบบนี้แบบ นะอุ้ย8 7 6 5 4 3วิ่งวีแววนะเราต้องวิ่งวีแววแวว อึ๊บ ชิมบัสซินิโอสตีเวนใช่สตีเวนไหม สตีเวนวีเวิร์ก ใครจะรู้จักสตีเวนปุ๊บเอฟ อู้สกิบิดีสกิบิดีจับจับจับ การ์ตูนอะไรอ่ะ มาตรงนี้นะ อะไรอ่ะ คนสีผิวสีน้ำเงินขอชี้ชิงหมากซิ่ง กระโดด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  กระโดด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 ปุ๊บ ไม่มีใครมองเห็น บาย ยัง ที่น่าจะ ดีน่าจะ มาไหม ลาจิใจ ไป คุณครูให้เล่นน้ำวันสงกรานต์ มีใครไม่เห็นแล้วนะ อุ๊ยอะไรอ่ะ อุ๊ยเหมือนเราว่ายน้ำนะใช้มุมกล้องเนี้ย น้ำไปชมไปชม Come on jump I say jump Come on jump อุ๊ย บ๊ายบาย จะไม่ได้เข้าไปอีก จะไม่ได้เข้าอีเวนต์จะไม่ได้เข้าอีเวนต์ฉันไม่ได้เข้าอีเวนต์ฉันไม่ได้เข้า